วันนี้ทั้งวันไม่นอนบ้านนะคะ ไม่นอนบ้าน อืม มาตอนสี่โมงนะ มาตอนสี่โมงแล้วก็แม่อ้อมก็เอาขนมให้ ขนมกินก็ไม่หมดเนี่ย อยู่เนี่ย แล้วเนี่ยก็ห้าโมง ยังไม่ถึงห้าโมงดี ก็กินอาหารเปียกกับอาหารเม็ด ก็คิดดูว่าไม่ยอมนอนที่นี่ คือรำคาญแม่อ้อมไง แม่อ้อมล้างถาดกระต่ายเนี่ย เสียงมันดัง แม่อ้อมนั่งตรงนี้แหละ แล้วทีนี้นอนใต้ม้าหินเนี่ย ไม่ชอบรำคาญ หนีไปนอนตรงนู้นก็บางทีก็ร้อน แต่ถามว่ากลางคืนมีที่นอนไหม ไม่ยอมนอนนะคะ ใต้ม้าหินก็ได้ บนม้าหินก็ได้นะ ตรงเนี้ยมันก็เย็น แล้วก็สว่างด้วย แล้วก็ตรงนู้นก็นอนได้ แต่ปื๊ดไม่นอน เราไม่สามารถขังปื๊ดได้นะคะ เพราะว่าเขาจะปีน ถ้าเขาปีนข้ามไปบ้านเนี้ยตายนะคะ แม่อ้อมบอกเลยว่าตาย แต่ฝั่งเนี้ยไม่เป็นไร แม่อ้อมไม่สามารถที่จะปิดได้ ก็เลยต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระไป เพราะว่าเขาไม่ได้ถูก ไม่ได้ถูกขังมาตั้งแต่เด็กๆ เหมือนไอ้สีลิงนั่นไงคะ เพราะฉะนั้นถ้าแม่อ้อมมาปื๊ดเข้าไปเนี่ยปัญหามีแน่ หมอกกับเมฆแม่อ้อมไม่รู้ บอกตรงๆ เพราะแม่อ้อมก็กลัว อีกอย่างก็ไม่อยากให้มีปัญหาด้วย ก็แล้วแต่ปื๊ดมัน เพราะปื๊ดมันรักอิสระ แม่อ้อมก็ดูแลมันอยู่ค่ะ เจ็บป่วยแม่อ้อมก็รักษามัน และเนี่ยนะคะ กินยาฆ่าเชื้อไปแผลหายแล้วนะคะ เนี่ยแผลเนี่ย เนี่ยเห็นไหมคะ หายแล้วเนี่ย เนี่ย เนี่ย แผลหายแล้วหัวเหอนี่หายแล้วค่ะ อืม ไม่เป็นอะไร เราก็ดูแลมันอย่างดีนะคะ หยดยา ฉีดวัคซีน ป่วยก็ให้กินยา ก็คอยดูแลอยู่ แต่มันก็แทนที่มันจะอยู่ในบ้านแม่อ้อมมันก็ไม่อยู่ แม่อ้อมก็ไม่เข้าใจ กลางคืนก็เงียบนะคะ ไม่ใช่ไม่เงียบ เพราะว่าแม่อ้อมก็ขึ้นบ้านไป ก็นอนถึงเช้าทีเดียว แต่มันไปนอนไหนก็ไม่รู้อะ ระหว่าง มันจะมีนอนนะคะ ก็จะมีบ้านที่ติดกับบ้านแม่เกียง แล้วก็บ้านครูวิ ก็คือเลยจากแม่อ้อมไปสองหลัง ชอบไปบ้านนั้น เพราะว่าบ้านนั้นเขามีดิน อย่างที่แม่อ้อมบอกอะค่ะ ว่ามันมีดิน ที่เนี่ยมันไม่ได้อึที่นี่ ไม่รู้มันหนีไปอึที่ไหน แม่อ้อมก็ไม่รู้ ไม่เคยเห็นไอ้เจ้าปื๊ดมันฉี่มันอึที่บ้าน ไม่เคยเลยนะคะ สงสารไม่สงสาร เป็นห่วงทุกสิ่งทุกอย่างเลยกับมันเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าทำไม ความที่มันติดเรามากอะ เราก็สงสารมัน แล้วเมื่อวานเนี้ยแม่อ้อมบอกว่า เราก็นั่งล้าง ล้างถาดอยู่ตรงนี้แหละค่ะ แถวๆนี้แหละค่ะ ก็มันก็ไปยืนจ้องประตู แม่อ้อมก็ถามว่าจะออกไปไหนอะ มองซ้ายมองขวาด้วยนะ <laughs> มันก็มองซ้ายทีขวาที แล้วมันค่อยๆเดินออกไป เดินออกไปนี่ไม่ได้วิ่งพรวดนะคะ ค่อยๆเดินแล้วค่อยๆมอง ก็โอเค มันก็ยังรู้เรื่องอยู่ <laughs> ฉลาดฟังแม่พูด <laughs> กินหมดไหมอ่ะ หืม ปื๊ด อืม กินเลอะเทอะเละเทะเนี่ย เดี๋ยวสักพักไอ้ขอดก็มาเนี่ย มาขอกิน ก็ต้องทำให้มันอีกต่างหากอีก อืม เนี่ย ขนมเนี่ย เดี๋ยวแม่อ้อมต้องปิดประตูรั้วไว้ ไม่งั้นพี่ฝนออกมา ขโมยของน้องกินอีก ปื๊ดกินเหลือก็วางไว้นี่แหละ ใครจะมากินก็มากิน คือ <laughs> มันมาหลังจากที่แม่อ้อมล้างถาดเสร็จ เพราะมันรำคาญแม่อ้อมไง รำคาญที่แม่อ้อมมาล้างถาดอยู่ได้เสียงดัง <laughs> คงจะหลับจะนอน ทำอยู่ได้ ใช่ป่ะปึ๊ด อิ่มหนำสำราญนะ นี่ทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำเนี่ย เต็มเต็มขันเลยเนี่ยไม่ค่อยจะกินอ่ะ ไอ้พวกเนี้ยชอบไปกินน้ำอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ใครล่ะวันนั้นน่ะ คุณแม่หรือพี่สาวมันไม่รู้ ไปกินน้ำตรงบ้านพี่ขายข้าวซึ่งมันเป็นน้ำแบบ มันสกปรกมากเลยอ่ะ ต้องไล่ไม่ให้กิน ยายบอกว่าที่บ้านน้ำก็มีทำไมไม่กินกัน แกก็มีน้ำไปให้ ไอ้พวกนี้ก็แปลก ชอบกินน้ำสกปรกไปถึงได้ป่วยไงคะ แล้วเนี่ยผอมก็ร้องกองแก๊งเนี่ย เนี่ยหุ่นเนี่ย ฮะ ตัวสักกระต้อยหนึ่งขวบนึงแล้วเนี่ย อือหือ พร้อมสับสำหรับปื๊ดอะค่ะ ต้องเอาน้ำมาวางไว้ให้ด้วย เพื่อให้มันกินข้าวเสร็จแล้วกินน้ำ ไม่งั้นไม่กินขึ้นไปบนม้าหินนะไม่เอา จะต้องมาวางเรียงกันอย่างนี้ให้ นี่ถ้าไม่เอาน้ำลงมาให้ก็ไม่กินนะคะเนี่ย ต้องเอาน้ำลงมาให้อะคิดดู ขนาดไหนล่ะคะ กินไป กินไปเยอะๆลูกปื๊ดน้ำเนี่ย กินเยอะๆลูก เออ กินเข้าไปเยอะๆลูก กินแค่นี้เหรอ กินอีก กินอีก ประตูมีไม่ออก ประตูมีไม่ออก จะไปทำไมเนี่ย ไปแอบดูบ้านเขา ทางหน้าบ้านเข้าไม่ได้ จะเข้าทางนี้ โอ้ย จะบ้าตายดูมัน ไปแอบดูเขาทำไม ลงมาเลยนะ ลงมา เปิด ลงมา โธ่ มาเร็วๆ มามามา แม่อุ้มลงมา จะลงไปทำไมล่ะ ไปยุ่งไปยุ่งกับเขาเลย เห็นไหมคะว่าความแสบของแมวจรมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง ฮะ มันเป็นยังไง หืม ต้องมากิ้งตรงใกล้ๆขาเนี่ยค่ะ จะไปทำงานแล้วนะ ฉันจะไปดูทำความสะอาดบ้านของพี่ พี่เมฆพี่หมอก เข้าใจไหม นอนลมเย็นตรงนี้ไปเลย นอนลมเย็นเนี่ยหนูเอามาให้ใหม่แล้ว เมื่อเช้าก็ทำหนูตกน้ำ เอาหมูหนูมาให้ใหม่แล้วเนี่ยค่ะ ทำตกน้ำเมื่อเช้านี้ นอนไปก่อนนะ ปัดโธ่